สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะสาวเฉิ่มพาพี่น้องมาขายปลาเด้อค่ะ แต่ว่ามากับสาวหมวยนะคะ วันนี้นะบ่าวหูดำกับบ่าวต้นเพิ่นเก็บของอยู่นะคะ ได้ปลามานี่ล่ะ มาเบิ่งหน่อยเถอะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย ปลานิลค่ะ ปลานิลค่ะ ใส่มาแต่ว่าให้เพิ่นเลือกก่อนโลละ 40 บาทเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาช่อนอีกนิดหน่อย ข้างล่างก็จะเป็นปลาขาวเลี้ยนไฟกับไอ้ปลาตะเพียนเนาะ อู้ ปลาตะเพียนมันยังบ่ได้อันนั้น ปลานี่ก็โลละ 40 นะเนี่ยเด้อ
ไม่ขอไม่ได้ทำมือเลย โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ย รถคอยลูกคอย โอ้ย ข้อยก็เลยลืมเบิ่งนี่ล่ะ มันลืมขาวจะมาเฮากันเลยเนาะ โอ้ ปลา อันนี้ปลาตะเพียนอีกค่ะ ปลาตะเพียน
ซ้ำนี่บ่
จ้า ปลาบ่อธรรมชาติเขา ก็เลยเห็นบ่นั่น บ่ใหญ่หลาย จะเสียถังน้ำแข็งไว้พี่ซะ
อ๋อ ปลาเพิ่นเฮาเลี้ยงเฮาอะ
จ้า มันเป็นปลาธรรมชาติ บ่ได้
เออ เออ ก็กิน
ถ้าปลาเลือกเอาตัว เลือกเอาตัวตุ้ยๆ กับมีอยู่ ต้องเป็นปลานิลขี้แบ้ ปลานิลน้อย เออ ค่ะ มันเลือกใส่เลือกเอาแล้ว แต่หลังนี้ตักมันไม่เป็นเขา แต่เราก็เอาลงมา เนี่ย อ้วนดีเนี่ยตัวนี้เนาะ
บ่ได้หรอกโลนึง
จ้ะ
โลนึงแล้วก็ปลาขอตัวใหญ่ตัวนึง
โล 6 ขีด โลครึ่งเนาะ เอาโลครึ่ง จ้ะ 60 บาทจ้ะ เอามาเติมกัน งาม
ปลาขอ ปลาขอ
ปลาขอเอาตัวใหญ่กว่าหมู่นะคะ เมื่อสะละ ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวนี้ล่ะเนี่ยใหญ่กว่าหมู่นี่ นี่สิเอาตัวนี้จ้ะ นี่มีสองตัว
เอาเลือกมันเลย
เบิ่งหนูเบิ่งเนาะ เด็กอ้วนดีอยู่นี่ล่ะ เออ โอ้ อ้วนอยู่หมวย
เออ เอามาหนึ่งตัว โอเค โอ้โห
ใหญ่สุด 105 ฮอดโลอยู่ดิ 108 บวก 6 เป็น 204 ค่ะ
240
240 ค่ะ
100
โอ้ โซละ
200
ขอบคุณค่ะ มายามใดมันก็เหมาเจ้าแรก เพราะว่าก่อนเขาจะผ่านนี่แหละเนี่ยนะคะ
ป้า เจ้าจะรับครัวว่าข่อยจะซื้อ 100 แล้วเฮาแบ่งกันคนละสองตัวสามตัว
จ้า ครัวง่ายอยู่จ้า
เออ เอา
บ่แบ่งดอก ไว้นี่เราไว้นี่ชอบ แบ่งกันซื้อแล้วใส่ครัวให้
เออ ครัวปลานิลครัวง่ายอยู่เนาะ เอากันราคาตัวง่ายๆให้ลูกค้าก้อนค่ะโลละ40หลังจากนั้นตัวนี้น้อยก็ค่อยเป็นลดราคาไปจักบาทก็ค่อยเว้ากันไปเนาะค่ะ ดูพี่น้องคุณน่ะงามอยู่ดิไส้นี่สดๆอยู่ เผากินกันยังแซ่บอยู่เนี่ยค่ะ แต่ว่าปลานิลนี่ทรมานหลายอยู่เขาก็ค่อยๆขน ถือว่าฝ่ามือเนาะพี่น้องเนาะ2 โลครึ่งเป็น100 บาทเติมไปอีกเป็น3 โลโอ้ <laughs> สิ่งเราอยู่ไหนคะ ค่ะ เมนที่เนาะ2 โลครึ่งเนาะ100 บาทขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายกล้องมาทางนี้นะคะ
เบิ่งสิคัดไว้ลูกค่ะ ตัวใหญ่ๆ เนี่ยซ้ำนี่ก็กินแซ่บแล้วปลานิลนะพี่น้องปลานิลบ่อเด่นว่าเป็นปลานิลกระสังอันนี้ยังงาบๆอยู่เด้ค่ะ ปลานิลอันเขาเอิ้นหยังก็ปลานิลขี้แบ้จ้า ปลานิลออกลูกหลายปลานิลอันนี้นะ เด้พุ่นน่ะ เอาก็เอาตัวใหญ่ๆก่อนตัว
นี่บ่เอา
เอามาตัวใหญ่ปะเนี่ยเอาใส่ปากกานี่เนาะนี่ งามปะ จากโลปะจ้าได้หลายตัวเด้พุ่นน่ะ
เอาโลเดียว
โลนึงบ่ เอาบ่รุ่นเนี่ย เอาน้อยก็นี่แม่นปะเฮงได้หลายเด้อ รุ่นธรรมดานี่เฮงได้หลายเนี่ยบ่ได้ว่าน้อยเด้เนาะซำนี้เนาะ นี่
เพิ่นลงไปใช้มื้อนะ
มื้อนี้ขาเก็บเครื่องอยู่แม่ป้ากันเลยปลายังสดๆอยู่กันเลยว่าปลาหมวยเฮาไปขายปลาก่อนซะดอก
เออ
เอาไหมตุ้ยดีนะเขาเล็กอยู่แต่ว่าเขาก็ตุ้ยดีอยู่ โอ้เยอะจังเลย เอาตัวเล็กๆออกสิ เอาไหมอ่ะ ตื่มให้
เอาออก
เอาก็ตื่มตัวนี้สิชอบตัวเล็กไม่ใช่หรอคะ ปากไม่ได้เอาขึ้นมาโซ่เด้อพี่น้องขายปลานิ้นไปก่อนปลานิ้นหมดแล้วเขาก็ค่อยขายปลาปาก ไม่ได้เอาถุงน้อยมาซะหรอก ถุงใหญ่มันจะได้ มาโตหลง
มันเพราะว่าเราบ่มีสิได้
เอา
เห็นบ่
เติมปากกัน เติมกันไปค่ะ
50 บาท
40 บาทจ้ะ ขอบคุณค่ะ40
50
ทอน40ได้ไหมคะ
ได้ข้างลูกสาบัตร
โอ้เสือมาสวยแท้
สวย
สีแดงปลาตะเพียนเอาขึ้นเนี่ยไปเบิ่งเสียกะละมังนี่ออกเป็นเบิ่งปลาตะเพียนกัน
ปลาตะเพียนโลเท่าไหร่
โลละ50 บาทจ้ะ โอ้ เรื่องโคนทีนี้ปลานิ้นจะ40ปลานิ้นก็40
ตัวใหญ่ๆเลย
14 40
40 14 40คือมาออก40
ฮะมึงเนี่ยปกไว้ได้รถน่ะออกเลขสามตัวคัก
เอา รถ
อันนี้กับปลาขาวน้ำโขงนี่เนี่ยปลาตามอเนาะเสียบนี่
เอาใส่ให้ใส่
น่ะปลาตามอ นี่จากโตปุ๊นี่นี่อีกโตนึงอยู่นะคิดว่า
ใส่ในตัวปลาเรียงตัวเมื่อกี้นี่สิ
เด็ดอ่ะเนาะ ย่านตาลนั่นนะปลากดมันกี่ปากมือ 2 โลแล้วใช่ไหม
อืม
ตื่นกันไปอีกค่ะ
ร้อย
ตรงนั้นเอาป่ะจ้า
ยังพาไปอยู่ค่ะ
เสื้อขาดหนูกัน นี่นะน่ะ ปลาเนี่ยงามงาม ปลาน้ำโขง
ปลาคอ
อันนี้ปลาข้อกับปลาดุกจ้า
ยายอันนั้นก็มาขายด้วยมัน
จ้า
ยายอันนี้ยายซื้อยุ่น
4058นั่นน่ะรับตาน่ะแล้วมัน
หลายโลตัวนี้หน่อยเนี่ยตัวนี้น้อยปุ้มปุ้มต่อเพิ่นว่าน่ะ
เออ
มันค่อยอ้วนสั้น
น้อยๆปุ้มๆ
แต่เอานี่คนเบิ่งเด้อ
ตัวนี้น้อยปุ้มปุ้มให้ลูกค้าเลือกเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะขายไปเรื่อยๆค่ะขายอยู่มาตะเวน อันนั้นก็เริ่ม งานสุดท้ายแล้วล่ะ คือว่าเอาอันอีกตัวนึงตั้งหา10 บาทเนาะหนูเอามาใส่ตัวเล็กกับใส่โลด นี่งามเนาะ ตายแล้วล่ะแต่ว่าซื้อมา50 บาทจ้า50 บาทเอาพยาจะถือพื้น ขอบคุณค่ะ แต่พี่น้องเนาะ เด็กยังงับๆอยู่เด้ ต้องเนาะเอาเทน้ำออกว่างั้นนี่เนาะแม่เนาะเบิ้งเป็นยังเนี่ยงาม <laughs> 2 โล 80บาทให้เด้อจ้า ต่อแผงโพด <laughs> เอาป่ะแม่ตัวเนี้ยเอาเนาะ ตัวใหญ่คุณลังคนกับมักโตน้อยเขาได้กินหลายมาสั่นหลายมาเนาะพี่น้องเนาะ
80 บาท
2 โลกับ80 บาทได้ต้อง2 โล2 โลแล้วไปเอามาตื้มแม่2 โลเลยที่เห็นน่ะคอยว่าน่ะเอาปลาค่ะ80 บาทได้กินหลายมือมักไว้เนาะหนู
เอาออกจับ
ไม่ดมไม่ต้องจับก็ได้นะซี่เอา
เดียว
เนี่ยหนูเตียนจับให้
จับด้วย
อืม
จับถุงเหรอ
เดี๋ยวมันจะคลาว นะ เอาตรงนี้เอาชอบแล้วก็วาง จ้าเนาะปวด โอ้จ้าโอ้ว่าเมียน ตัวใหญ่
น้อยก็ได้ตัวได้หลายตัวได้หลายตัว
ผู้ใดเพิ่นบอกว่าเอาตัวเป็นเปวะ เมื่อนั้นโตพอดีงามนะจ้าว่าน้อยว่าใหญ่ดอกเอาเนาะ เออกูได้น่ะมันกินหลาย ขอบคุณค่ะมันกินหลายหัวออกนี่ก็กินที่พูดออกอยู่น่ะ ปักเจ็บ ปักเจ็บ มันสีเจ็บเจ็บ ผู้ใดเนาะเป็นว่าปานิ้นเลือกเอาปลาโตโตยาวๆตัวมาสั่น
เหนียวบ่มัก
เออ
มอมอ
เนี่ยน้องเสีย
หมุน
หมุนหมุนปุ่มปุ่ม
เออเออ เดี๋ยวเขาเอา
พี่
ง่ายเนาะ
บ่ต้องมาจักโตจักเตเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะเติมหลายขีดข่าวเรียนไปหมดเลยเนี่ย
ปาก
สั่งปลาสู
ลองสั่งเนาะ ปลาเลย
ปลาปากน้ำหัว
นี่ปนิน
อันนี้ที่จริงนะไส้ใหญ่ขึ้นกว่านี้มันโลละ80เนาะนี่ขาย
ปลานิน
40อันนี้ 40 บาทแพ็ค
ต้องไปย่าง โรยเกลือ
โรยเกลือเอาตัว
กำลังพอดีค่ะนะ
ปุ้มๆ
อันนี้ไม่ค่ะแม่ปนิน
กำลังพอดีน้ำลายให้เลยไหมค่ะ
น้ำเนาะ น้ำกระตื้มไปตื้มโตเอา2 โลเครื่องสีเหลือกอยู่ในนี่
ไป เอามาใส่รถตายยังกระได
นะปลาขาวเลี้ยนไฟนี่ไปอีกนี่โอ้ปลาขาวคุยร้านนอกคุณอ่ะง่ายไง นี่ ลาบแซ่บเด้อเด้อ
เอาหนาวดิเอาเถอะ
คนบ่ได้จ้ะเติมป่านี่แหละ
ขายบ้านเนื้อไปแล้ว
เอามันสิหอด3 โลที่ไหนบ่
ไปเท่านี้
ปลาดุกอยู่ในนี่นะจ้ะที่ได้จากโตบุบุคันเล็มเอา ที่ได้จากเครื่องโลนี่ล่ะ
ปาก
โลเครื่องละ60 บาท
ปากโลโลอะไรเห็นไหม
อันนี้ 50 บาทจ้า เลือกเอาตัวใหญ่ๆแล้ว มีอยู่ที่ค้นให้
เลือกเลยเนี่ย เลือกให้ตัวยังไงเนี่ยเอาโลนึง
แพทย์เธอกับบ้าแล้วตัวใดบ่งามน่ะเธอก็บอกฉันนี่ ไอ้สิว่าแม่ค้านั่นค่ะมักโตปุ่มมันนี่มันมีลูกค้าเพิ่นมักโตแป๊ะแบบเนี้ยเนี่ยเพิ่นละมักโตเป๊ะ
เออเลือกโลด เด้อ
แล้วว่าป่า หลาย ทีนี่ปลาโดก็มาปลาดุกมาเลยโตมา มโนกับอันเอาเครื่องไปหาหุ่นพอดีโถมกัน
ไปใส่ ไปขายบ้านเรือรถ
จ้า
40นี่ปลาอะไร
ตะเพียนค่ะ50อันนั้นตื้มนะจ้าตัวเล็กๆนะ ก็ตื้มค่ะ <laughs> ปลาจ้าประมาณนั่นล่ะ หลับเกณฑ์ขายปลานิลถามว่าโตสนิท ดีป่ะพี่น้องก็ดีเด้ มันจะซื้อง่ายพ่อมบางคนมันจะกินหลายคาบมันบ่หลับไปปิ้ง ปลานี้มันก็เป็นปลากินง่ายอยู่หน่อยเด้ อุ้งมือหนึ่งอยู่เด้ ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับแม่ค้านะค่ะซ้อมเบิ้งโลดเพิ่นจะบ่มาเลือกเด้เพิ่นสิแบบว่าให้แม่ค้าเลือกให้โลด แต่ว่าเขาขายจนลูกค้ามั่นใจนี่อันยังก็
จริงอืม
มั่นใจแน่น การว่าเขาขายมาตรฐานเป็นราคาแต่ที่จริงเขาขายบ่มาตรฐานเพราะว่าเขาขายเกิน 60 บาทจ้า ทานให้อิ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ ดาลงไปมันอันน้องบ่รู้ดอกล่ะแต่ว่ามันมีป่าพวกนี้บางเทื่อน่ะซุมื้อนี้มันออกตาคนเนี่ยคนเลี้ยงหลาย มันก็ออกไป
เอา ค่าเซ็ตนี้จ้ะ
เซตนี้เลยค่ะค่ะเอามาไว้เซตเลยค่ะ
เกลือได้เลย
50 บาทค่ะวันนี้ปลาปาก50นะคะ ขอบคุณค่ะโอ้จะโตสนิทด้วยนะ
บ่หน่อย
<laughs> เด็กอุ้มปุ่มอิมปิมดีเด้เนี่ยรุ่นนี้น่ะมา
เอาที่กินไป
ปลาแล้วจ้า ลองคน
มันซ้อนกับกดสองโต
นี่สั่งหยังปะนี่
ปลากบ
ก่อน ตับอีเจ้าใจ
เรียนเบิ้งงามเลยปุ่ม สดๆยุบ เป็นดิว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  โลเครื่องกับ 60 บาทนึงจ้า
อ้าวไปที่เนี่ย ทุกที ทุกที
จ้า <laughs> ได้ต้องโลเครื่อง60 บาท
จ้าปากที่ปาก ก่อนสั่น
อ้าว
เงินปะนี้เต้นเงินปะนี้
ไม่เอาออกนะคะเนี่ยประมาณโล7ไม่เชื่อลองสร้างดูนะคะ
40
ค่ะ ขอบคุณค่ะนั่นน่ะจ้าอีห่างหนูค้นรถ หมุนแบบนี้มันห่างสักนี่พี่ที่มันเดี๋ยวค่อยเอามาขาย ค่อยสิเอามาอย่างก็
กะอันนั้นเอามาติ
อันไม้หันน่ะเพงไว้มันมา
อืม
ตัดอันขี่สนิมกินแล้วค่อยเอามาขายกับสิได้ทอดเก้าอีกคือเก้า กำลังงามค่ะปลาคอใหญ่เหมือนน้องละ น้องนี่ อู้ปลาดุกมีอยู่เด้อเนี่ยเด้อปุ่นน่ะเอาแม่นะออยโลละ120มื้อนี้น่ะ พอได้ปนอยู่ดิเนี่ย
เป็นหยังต้มไปนี่ตู้เย็นไปแล้ว
<laughs>
ยายสอนอ่ะ
ปลานิ้นขี่แบ่นี่นะปลานิ้นนั่นแต่ว่าเซฟเซฟที่เหมือนหนูเผากินน่ะ
เป็นธรรมชาติบ่
เนี่ย
โอ้ยถ้ามันมายังไม่สวยเนี่ยใครละบ่นี่มัน
โตซ้ำเนี่ย เนี่ยมักเฮ้ยว่าผู้ใดมักโตเหงาว่าแม่นออยนี่บอกว่า
บ่ตัวยาวมันบ่อ้วนมักตัวอ้วนสิดอก
บ่เมียนที่เนาะ ผู้ใดว่าบอกหนูว่า
อ๋อโอ้ยมันมาสีให้
โลพอดีเป๊ะ
อาเป้กับแถมเนี่ยตอนเนาะ แถมโตอ้วนปุ่มๆมั้งหันนะ ดูดิงามเยอะ มันว่าออยน้ำ คอยังไม่ได้สร้างมาได้น่ะ พอดีโลนี่แม่นี่แหละจะได้รายงานเอ้า
โลพอดีอีหลี
โลหนึ่งโลสองกับโลหนึ่งด้วย ป่านั่นเบิ่งจะเอาออกให้เพิ่น
นี่เราให้กันน่ะ
เอาตัวใหญ่อันโล50 บาท
เป้าเป้าแล้ว
ย่านป่านี่ปัก
เอาไปใหญ่ๆไว้ จม
มาซื้อขนมจ้ะน่ะ
เอาปากกาบ่มีนั่นน่ะ
กาบ่มีจ้ะ
เร็วๆขึ้นเป้าขึ้นทำ
เอา
ตอนนั้น
ออกให้มันเนี่ยไปใส่อีกตัวนึงให้มันเป็นโลแล้วมันตัวน้อยเอาตัวใหญ่ใส่ให้มันเป็นโลไก่
ค่ะ พอมีอยู่ดอกหล่ะมันเป็นลิ้มเอา
นี่ค่ะของเราจ้า
ขอบคุณค่ะ
ทอดอย่างเดียวนั่นจ้ะ
ทอดนะจ๊ะ ทอด
การกลัวว่าเฮ็ดไหมล่ะ
หนึ่งไอ้กอดขัวซอย
บ่เป็นไรจ้ะ
<laughs> เซ็ตมือนี่ <laughs> เอามาไว้สิเซ็ตมือพี่น้องเสือกินตก
โอ้ยหมองติดมือไม่ได้ใจนะ
เซ็ตมือค่ะ ปลานิลน้อยปลานิลเล็กขอบคุณค่ะ ออน20 บาท ซื้อปลาจ้าแม่หนู
เอาไปที่นี่ยอดโลนึงแล้วเกิด
รู้ละตอนจะเป็นว่าตื้มตื้มแม่
โลแล้วแต่เจ้าเฮ็ดให้ยา
ตื้มแม
ปานนี้สามเกีย
่ตื้มแม่
ปานนี้มา
ปลานิลบ้านเฮาจ้า
โอ้ไหนค่ะ
ซื้อ40 บาทก็ได้โลเครื่องคุณน่ะคุณละ <laughs> โลละ40 บาทแม่หนู
ปลาอะไรคะ
มีปลานิลจ้ะ40 บาท
เอาไป โลนึง
ค่ะ โลหนึ่งนี่ค่ะขายป่ามันจะอยู่ดี ตามหวยจะเยอะเผลอนะถอยออกไปเรื่อยๆรถปิ่วเวิ้งไปพุ่นไปทำเจ็บไม่ได้เด้
เจ้า
<laughs> ไปญาติเนี่ยก็เป็นอย่างนี้
ข่อยสิคันข่อยนี่แล่นหนีดิแล้วเติม
จ้า
ข่อยจะแล่นหนี
ปานนี้บ้านเพิ่นอยู่นี่กะสิย่านอยู่นี่เนี่ยเสียวขากันนี่เนี่ยกลายไปขีดเดียวนึงบาทเอา
เออโอ้ย
เจ๊โตเนี่ย
เอา
ตายหน่อยโพดค่ะ ปลา
เอาสองโล
อะไรมาจาก เอาเนาะจ้ะเนาะ
แดดแห้งอย่างเดียว
บอก
แดดแห้งแห้งให้ได้หลายแดดเป็น3-4แดด5แดด
กรอบๆแบบนี้สบายหนูมาขั้นขั้นแห้งพอดีงาม11ใส่
วันนี้
เป็นจังได
12เป็นอะไรจ้ะ
ลงมาบอกอีพ่อได้ว่าฉันกับพ่อไปคือว่าสินะ
33 ค่ะ 330ขอบคุณค่ะ มาเบิ้งปลาแม่ก็งามค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ขายปลาม้วนๆค่ะปลานิ้นน้อยเฮาก็ใกล้สิหมดแล้วเด้เหลือบ่พอ3โลดอกเนาะค่ะแล้วก็ปลาปากอยู่ในนี่อีกเนาะพี่น้องแล้วเฮาค่อยไปหาแนวอยู่แนวกินแลงนำกันเด้อค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เชิญมาพี่น้องเด้อค่ะ